สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาข้าวMR337 หรือซิซิเนียนะครับตอนนี้เข้าวันที่ 29 แล้วนะครับ จะ1 เดือนแล้วเนาะแล้วก็ การใส่ปุ๋ยฉีดยาเป็นยังไงนะครับตอนนี้เดี๋ยวต้อมอาจจะได้ ฉีดยาก่อนใส่ปุ๋ยนะเพราะข้าวยังเขียวอยู่ นะครับข้าวยังเขียวอยู่นะครับต้อมใส่ปุ๋ยไป เมื่อวันที่ 17นะครับได้ 17 วันต้อมก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาวันที่ 20วันนี้วันที่ 29 แล้วนะครับก็ 10 วันฉีดแต่ถามว่าทำไมต้อมจะฉีดยา 10 วันบ่อยหรือเปล่าน้ำต้มฉีดป้องกันมันจะไม่เปลืองครับเราฉีดป้องกันไว้นะครับสำหรับแปลงนี้ที่ต้อมให้ดูนะครับ แตกกอดีครับเดินกอดีนะครับห่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูเหอะเนี่ยครับ อันนี้เป็น MR 337นะครับก็โตดีนะครับแล้วต้อมปล่อยน้ำแห้งนะครับปล่อยน้ำแห้ง ได้ประมาณ9วันถึง10วันแล้วนะครับประมาณ10วันปล่อยให้แห้งเลยครับแล้วก็เดี๋ยวต้อมค่อยเอาน้ำใส่ในช่วงที่จะหว่านปุ๋ย พอต้อมจะหว่านปุ๋ยเดี๋ยวต้อมจะเอาน้ำใส่นะครับแต่ถามว่าเรื่องของการฉีดยาเนี่ยเอาน้ำใส่ได้ไหมที่จริงนะครับต้อมยังไม่อยากให้มีน้ำถ้าเท่าไหร่ให้แค่เปียกๆพอนะครับแล้วเราฉีดเขาจะคุมถึงดินเลยนะครับเขาจะคุมถึงดินดังนั้นก็ อาจจะฉีดยาก่อนนะครับได้ประมาณสัก 3-4 วันหรือก็ค่อยอาจใส่ปุ๋ยนะครับในเซตที่2แต่ปุ๋ยต้องบอกอย่างนี้นะครับต้อมเอาของลุงมานะครับรอบที่2ต้อมก็จะใช้ของลุงเป็นธาตุรองนะครับเคมีนะครับก็เดี๋ยวจะมาติดตามดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงแต่รอบแรกใส่แล้วสวย ครับดูครับนวลๆเลย เป็นยังไงพอได้ครับถามว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของแมลงบ้างไหมมีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ฉีดตามกำหนดของเขาเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วมันจะไม่เปลืองยาถ้าเรามาฉีดป้องกันนะแต่ถ้าเขาเป็นแล้วเนี่ยเราต้องเพิ่มขนาดยาเข้าไป นะครับเดี๋ยวอาจจะได้ฉีดยาก่อนเดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับส่วนการทำเปียกสลับแห้ง มีพี่ๆได้สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของหนูนะครับว่า ถ้าทำหนูลงไหมนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าข้าวเล็กแบบเนี้ยอย่างประมาณเดือนหนึ่ง นี่แถวบ้านต้อมไม่มีลงนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับบางพื้นที่อาจจะชุมอาจจะลงนะครับคราวนี้การทำเปียกสลับแห้งก็เสี่ยงนะครับอาจจะเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของหนูนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำบ้างนะครับข้าวมันจะไม่ค่อยแตกกอ นะครับแล้วถ้าข้าวไม่ค่อยแตกกอแช่น้ำไว้ตลอดเนี่ยมันจะสูงเรียวสูงเลยอันนี้มันก็คือข้อเสียแต่ถามว่าแถวบ้านต้อมเขาทำกันไหม ส่วนน้อยจะทำนะครับมีต้อมเนี่ยขนาดต้อมหว่านข้าวได้6วันต้อมอัดน้ำเลยเนี่ยเขายังไม่ค่อย อยากจะทำตามเขาไม่ทำกันนะเขากลัวข้าวเน่า ไม่มีนะครับมีต้อมแปลงเดียวโดดๆเลยที่อัดน้ำ6วันเนี่ย ที่เหลือเขาจะมาคุมค่ากันต่อของต้อมคุมเลนวันที่2เสร็จข้าวได้6วันต้อมอัดน้ำเนี่ยยาวยันวันที่20อ่ะ อัดยาวเลยคือวันที่17ต้องหว่านปุ๋ยแล้ววันที่20ต้อมฉีดยานี่คือน้ำไม่มีแล้วนะ ต้อมปล่อยตั้งแต่นั่นแหละประมาณ17 18 19อยู่ในช่วงที่ว่า หว่านปุ๋ยเพราะหว่านปุ๋ยต้อมก็หว่านน้ำไม่เยอะหว่านน้ำไม่เยอะครับดังนั้น มันก็จะทำให้ข้าวของเราได้กินปุ๋ยได้เต็มที่อันนี้คือหลักง่ายๆเลยคือน้ำน้อยได้กินปุ๋ยเต็มที่ถ้าน้ำเยอะมันก็เจือจางไปตรงนั้นก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมครับแต่เรื่องของยาฉีดที่ต้อม อยากให้มีน้ำน้อยที่สุดเพราะว่าเขาจะได้ฉีดถึงแบบเนี่ยครับแบบพื้นดินอย่างเงี้ยเนี่ย ฉีดคุมไปเลยอย่างเงี้ยมันยามันโดนเนี่ยบางทีมันแมลงบางตัวครับอยู่กับดินนะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับแต่ถามว่าถ้าใบงามๆโค้งๆอย่างเห็นในรูปไหม เนี่ยอันนี้ก็กลัวเรื่องหนอนแต่ถ้าฉีดตามรอบของเขาแล้วยามันใช้ไม่เปลืองเนี่ยไม่มีปัญหาครับ เราไม่ต้องไปใส่ยาเยอะนะครับ30 ซีซีเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนเรื่องของฮอร์โมนนะครับเดี๋ยวต้อมจะทำคลิปอีกทีนึงนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ว่าจะซื้อแยกหรือไม่เอาเป็นชุดเป็นเซตนะครับเดี๋ยวต้อมจะทำคลิปอีกหนึ่งคลิป นะครับวันนี้ก็พามาดูแปลงนา MR 337นะครับเดี๋ยวจะไปทำแปลง หอม98เพราะว่าอาจจะได้ให้ดูด้วยว่าแตกกอดีไหมนะครับมีพี่ๆสอบถามหอม98ไม่ค่อยแตกกอแถวบ้านต้อมทำบอกไม่ค่อยแตกกอนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันแตกกอหรือเปล่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ เร่งรากแตกกอใบเขียวลำต้นแข็งแรงนะครับหรือจะเป็นเซตเลยเป็นชุดเลยยันเก็บเกี่ยวหรือจะเป็นแยกนะครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมีนะครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้ช่องต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับแล้วก็สาวน้อยเกษตรตอง8นะครับ 0994199366 0994199366